สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ กะเฮ็ดแนวกินยามเที่ยงค่ะพี่น้อง กะสิแกงหน่อไม้คือเก่าหั่นละ เพราะว่าหน้านี้หน่อไม้หลาย กะสิมาเล่าประวัติเจ้าของเนาะ ว่าเป็นจั่งใดคือได้มาอยู่ภาคใต้ แต่ก่อนแต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯค่ะพี่น้อง ก็มาพ้อลาวตอนอายุ 46 47 แล้วพี่น้อง 45 พ้อกันกับลาวในเฟซบุ๊กค่ะพี่น้อง พบรักในเฟซบุ๊ก ก็เลยพออายุ พ้อกันคุยกันอยู่ 2 ปี ก็เลยลาออกจากงาน มาอยู่กับลาว ก่อนสิมานี่ก็ โอ้ ติดหนี้ติดสินพะรุงพะรังหรอก เฮ็ดงานในกรุงเทพฯก็บ่มีเงินเก็บหรอกพี่น้อง เลยก็ลาออกจากงาน มาเฮ็ดงาน มากรีดยางอยู่นำลาวล่ะ ปีที่ 2 ก็ยังใช้หนี้บัตรเครดิต หนี้บัตรอิหยังต่างๆ ก็ยังบ่เป็นแสนน่ะพี่น้อง เป็นหนี้มา ก็มาใช้ชีวิตอยู่นำลาว 2 ปี ปีที่ 3 ก็ใช้หนี้เบิด ก็ตอนนี้ก็เป็นไทเจ้าของแล้วพี่น้อง